สอนเคล็ดลับการไล่ยุงที่คุณควรรู้ 1. ขวดน้ำผ่าครึ่ง ใส่น้ำตาล น้ำส้มสายชูครึ่งขวด สุรา 5 มิล น้ำ 10 มิล เขย่าให้เข้ากัน ว่างปากขวดคว่ำแล้วเอาไปวางไว้ในห้อง ก็จะไม่มียุงอีกต่อไป 2. แบ่งยากันยุงเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ชามใส่น้ำลงไปเล็กน้อย แช่น้ำวางไว้ในห้องนอน ก็จะไม่มียุงรบกวนอีก 3. สอนเคล็ดลับการจับแมลงวันทั้งหมดในบ้าน ใส่น้ำตาล 2 ช้อนในชาม ผงซักฟอก 1 ช้อน สุรา 2 มิล สุดท้ายเติมน้ำผสมให้เข้ากัน วางไว้มุมบ้าน แค่รอให้แมลงวันบินลงไป 4. หน้ากากอนามัยผ่าครึ่ง ใส่กระเทียม ขิงฝานพริกไทย หยดน้ำมันหอมระเหย 2-3 หยด แขวนไว้ในห้องครัวและห้องน้ำ ยุงและแมลงวันไม่กล้าเข้าใกล้อีก 5. แมลงสาบในบ้านห้ามเหยียบ เพราะอาจจะทิ้งไข่ไว้หลายร้อยฟอง หั่นเปลือกกล้วยเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ในชาม เทผงซักฟอกปริมาณที่เหมาะสม น้ำตาล 1 ช้อน เทน้ำลงไป คนให้เข้ากัน วางไว้มุมห้องแค่นี้บ้านโกะจะไม่มีแมงสาบแล้วค่ะ